สวัสดีครับ Aoo Run ครับ วันนี้มาในตอนคำถามที่พบบ่อยครับ frequently asked questions ครับ ข้อ 1 มีปัญหากับควันรถบ้างไหม ตอบครับ ตอนไม่วิ่งอะครับ มีครับ <laughs> งงไหมครับ ตอนไม่ออกมาครับ มีครับ เพราะเราคิดกังวลครับ กลัว กลัวควัน กลัวโน่นกลัวนี่ครับ แต่พอออกมาวิ่งแล้ว ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เยอะกว่าที่เพื่อนถามอีกครับ ก็มีควันรถ มีฝุ่นไซต์งาน มีควันรถไก่ปิ้ง หมูปิ้ง มีคนสูบบุหรี่ โอ้ยเยอะแยะครับ เยอะกว่าที่เพื่อนถามอีกครับ ทำยังไงครับ ก็หยุดวิ่งครับ หลบผ้าบัฟครับ ดูทางลมหนีทางอื่นครับ หรือวิ่งผ่านให้เร็วครับ ก็แค่นี้ครับ เรื่องนี้ผมไม่อยากพูดว่า กลัวก็ไม่ต้องออกมา ไม่อยากพูดแบบนั้นครับ ไม่ได้เป็นเรื่องควรท้าทายอะไรใครครับ หรือว่าออกมาเหอะไม่ต้องกลัว ไม่ใช่ครับ แต่เป็นเรื่องการเลือกทำของใครของมันต่างหากครับผม แค่นั้นเลยครับ อยู่ที่เลือกเอาเองครับ แค่นี้ครับ ข้อ 2 มีพักบ้างหรือเปล่า ตอบ มีครับ พักเยอะด้วยครับ ผมพยายามนำเสนอทั้งภาพที่ผมวิ่งและพัก เพื่อนก็เห็น แต่เพียงแต่เพื่อนจับจ้องกันที่ตอนวิ่งอะครับ ตอนที่เห็นระยะ 50 โลระยะเยอะๆ ก็จับจ้องกันแค่นั้นครับ ผมก็กินเบียร์ ผมก็นอน ผมก็กินไอติม ผมก็เดินห้างพักตั้งเยอะครับ ในน้ำเสียงของการถามคำนี้อาจจะปนมาด้วยมูดว่า โอ๊ยวิ่งอะไรเยอะแยะ ไม่ดูแลสุขภาพเลยใช้ร่างหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่อยาก defend ว่าอะไรทั้งสิ้นวิ่งเยอะวิ่งน้อยเพราะว่าเจอมาเยอะแล้วครับ เพื่อนหลายคนเพิ่งรู้จักผมตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่เรื่องที่ผมเพื่อนถามคำถามนี้ผมเจอมาตั้งแต่ปีแรกๆหลายปีมาแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรไม่ได้มา defend อะไรครับ ปล่อยให้เป็นเรื่องการเลือกทำหรือไม่เลือกทำชีวิตของใครของมันนั่นเองอีกแหละครับผม ข้อ 3 พักยังไง 1ครับ คลายให้ถึงก่อนครับ คลายและยืดเหยียดให้ถูกต้องก่อนครับ มีเพื่อนคนหนึ่งถามมาว่ามีวิธียืดเหยียดก่อนและหลังวิ่งยังไง ผมยังไม่ได้ตอบ เพราะว่าเรื่องนี้มีคนเก่งๆตอบไว้เยอะมากแล้วครับ เอาง่ายๆก่อนวิ่งก็ dynamic dynamic คือให้ร่างกายเคลื่อนไหวเยอะๆ ใช้กล้ามเนื้อยืดเหยียดมันเยอะ หลังวิ่งคือ คือ static หรือนิ่งๆหน่อย คือยืดเหยียดแบบนิ่งลง ไม่ใช่เตะขาไม่ใช่อะไร แต่เป็นการยืดคลายมันออกไปอะไรเงี้ยครับ static นะครับ 2กินอาหารซ่อมบำรุงครับ โปรตีนเน้นโปรตีนเน้น อาหารที่มีโปรตีนอะไรเยอะแยะผมกินเวย์ด้วยครับเวย์ที่ซ่อมแซม กล้ามเนื้ออะไรเงี้ยนะครับวิธีกินก็กินตื่นมาเช้าหนึ่งเลยครับกับหลังวิ่งหนักหลังวิ่งเสร็จ ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็กินอีกอะไรเงี้ยครับ3ครับนอนเยอะๆครับ เท่านั้นนอนเยอะๆกินน้ำเยอะๆ4 jog recovery ครับผมก็ทำให้ดูหลายครั้งนะครับ jog recovery ผมใส่แตะ jog บนหญ้าอะไรอย่างเงี้ยสั้นๆเบาๆเน้นหัวใจต่ำครับข้อสุดท้ายครับคำถามสุดท้ายโรคหลังฟูเป็นยังไง เพื่อนอย่าให้คำสวยๆมาหลอก เพื่อนหรือว่ามองแค่ระยะ42อะไรอย่างเงี้ยหลังฟูคือ42แต่อยากให้มองลงลึกไปที่เนื้อแท้ของคำว่าโรคหลังฟูดีๆครับคำนี้มันมีนัยยะลึกๆแฝงอยู่มากกว่าแค่ตัวเลข42ครับ มันคือภาวะที่เพื่อนทำอะไรบางอย่างที่เหมือนจะจบแล้วแต่ทำต่อต่างหากครับ เพื่อนทำ OT นี่ก็ใช่ครับ เพื่อนทำงานเกินเงินเดือนนี่ก็ใช่ครับ เพื่อนอาสาทำไรให้คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนผลประโยชน์อะไรเลยนี่ก็ใช่ครับ เพื่อนทำเกินหน้าที่ทำด้วยใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆไม่ได้มาแบบโอ๊ยกูทำเยอะคนอื่นทำน้อยไม่ใช่อย่างนั้นทำด้วยความจริงใจทำด้วย ฉันทาวิริยะจิตตวิมังสาอะไรทำไปเถอะครับนั่นก็ใช่ครับ อย่าไปมองว่าฉันต้องเหนื่อยกว่าเดิมขาฉันจะก้าวไม่ออกหรอกโอ้ยฉันต้องปูฉันก็แย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มองมันว่ามันคือ extra bonus moment ครับคือส่วนต่อขยายครับคือโปร3แถม1ครับคือ happy hour ครับ คือกำไรชีวิตครับ แค่นี้ครับ จบแล้วครับคำถามที่พบบ่อย สวัสดีครับ